900ลงจำนำมันมากมายจนเกินจำเลยนั้นฉันเป็นมันเก็บเอามาจำนำเสียเกลี้ยงเอาเงินมาเลี้ยงเธอให้ชื่นในอก
ปกติร้องโชว์ผ่านไลฟ์หรือถ้าได้ขึ้นเวทีที่ไหน ไมเคิล ตั๋งเป็นต้องเตรียมตัวทั้งโชว์เสื้อผ้าหน้าผม เอาให้เข้ากับเพลงนั้นเป๊ะๆครับ แต่หากเบื้องหลังถ้าไม่ได้ไปออกจอที่ไหนก็แทบไม่เคยรู้มาก่อน ว่าจริงๆแล้วไมเคิล ตั๋งก็เป็นอีกคนเบื้องหลัง คอยดูแลรุ่นพี่นักร้องนักแสดงอย่างตู้ดิเรก ที่วันนี้มาขึ้นโชว์เวทีโชว์กันคนละหมัดในสารพันลั่นทุ่งบางเขน ที่ต้องดูแลใกล้ชิดก็เพราะสนิทสนมกันมานานแล้วครับ งานไหนที่ตู้ดิเรกมีคิวแล้วก็ต้องชวนน้องชายคนนี้ไปด้วย อย่างน้อยก็เพื่อให้มีงานมีรายได้เพิ่ม ขณะเดียวกันไมเคิล ตั๋งเองก็ต้องคอยดูแล เพราะว่าพี่ตู้ดิเรกสุขภาพก็ยังไม่100%ครับ ก็มีแอบบ่นว่าดื้ออยู่เหมือนกัน เพราะมีปัญหาเอ็นเข่าข้างขวาฉีก แต่ก็ไม่ยอมผ่าตัดมาหลายปีครับ เพราะว่ามีคิวงานแสดงเยอะก็เลยต้องดูแลกันแบบใกล้ชิดไปก่อน
ละครอาจารย์มีแต่วิ่งมีแต่บู๊ทั้งนั้นเลยฮะ
พอปิ ครับบูในป่าทั้งนั้นเลย
ใช่
ก็ต้องวิ่งต้อง ปูเลงปูเลงไปครับ
ครับ
ครับกัดฟันวิ่งไปครับ
ครับ
ทั้งวิ่งไปก็เสียวไปครับเสียวไปเมื่อไหร่กูจะพลิก
ครับ ฮะ ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลยครับ
มันต้องฟื้นฟูมันต้องไม่ขยับตรงนั้นเลย
มันต้องไอ้นั่นนะเขาเรียกอะไรกายภาพบำบัดอ่ะ
ครับ
โอ้โหเป็น6 เดือนเลยนะครับผมครับผม
โอ้ เวลาวิ่งสั่งคัดทีนึงก็ผมก็ผ้าเย็นน้ำแข็งฮะประคบ
ใช่ครับผม ครับ
ครับผมที่กองถ่ายผมไปทุกที่ฮะไปครับไปด้วยกันตลอด
ครับผม ครับ
ไปดูแล
ดูแลครับนี่ครับ
ครับผม อาจารย์เขาก็เจียดเจียดมาบ้างค่าน้ำค่าไฟ
นี่ดูแล เหมือนลูกเลยนะ เนี่ย
<laughs> ครับอาจารย์
อาบาดีบีมวนซืนโฮเซล แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้วอาบาดีบี อาบาดีบีมวนซืนโฮเซล
เมื่อได้ตู้ดิเรกและไมเคิล ตั๋งมาเจอกันทั้งทีแน่นอนว่าจัดเต็มสายโชว์ครับ เพราะรอบนี้โจทย์เพลงของทั้งคู่ก็คือเพลงดังของสวงสันติ พี่ตู้ดิเรกก็คุ้นเคยดี เพราะเคยร้องอยู่บ่อยๆ และก็ชื่นชอบมาก แต่วันนี้เป็นครั้งแรกที่ไมเคิล ตั๋งได้ร้องได้โชว์เพลงของสวงบ้าราชาเพลง เลยจัดเต็มเสื้อผ้าหน้าผมเข้าเนื้อหาเพลงสะท้อนสังคม พร้อมชวนคุยเรื่องราวของสวงสันติ อะไรที่ทำให้เจ้าตัวเข้าสู่วงการเพลงลูกทุ่ง และพลิกผันไปเป็นแนวร็อก จนมีภาพจำทุบกีตาร์เผาเสื้อ ฟังผ่านน้องชายแท้ๆ มานะเป็นสุข มาพร้อมกับแขกรับเชิญพิเศษสายดนตรีจากศูนย์สื่อศิลปวัฒนธรรม ThaiPBS ห้ามพลาดบ่าย 3 โมงตรงวันนี้
แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้วอาบาดีบี อาบาดีบีมวนซืน